ทำไมไม่ลองของตัวเองถ่ายล่ะ
เรียกลูกค้าเลยเร็ว
เดินได้นี้20จ้า
มาแล้ว ไม่ว่องไม่ว่อง คนเยอะนะ
เยอะ
ใกล้ถึงเทศกาลแล้วคนเยอะ ทำวันละกี่โลเนี่ย
อะไร
ขนมจีบ กี่โล นึกนานหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ เนี่ยครับ
หกหกเจ็ด
แล้วถ้ามีคนมาขอซื้อสูตรอะขายป่ะเนี่ย
ขาย
ขายแพงไหม
500 พอ
ขายแพงไหม
500พอ
500พอไหม แม่ค้าเขาขายสูตรขนมจีบด้วยนะ ไส้ทะลักนะเนี่ย คนเยอะมากเลย วันอาทิตย์ แล้วก็ ใกล้จะเข้า เทศกาลสงกรานต์แล้ว บางคนก็หยุดกันแล้ว ลาหยุดแล้วเตรียมตัวกลับต่างจังหวัด
เดินได้ค่ะ
แน่นเลย
เดินได้พี่น้ำร้อนเลยจ้ะ20จ้า ได้บาง
ตะโกนตะโกนตะโกน
20เลยจ้า
เหลืองอ๋อยเลยสีสวย